ฮัลโหล1 2 3ฮะ1 2 3 4 5 1 2 3
เห็นคมสันนี่มานั่งใกล้บ่
ฮัลโหล1 2 3ยังบ่ดังอยู่เนาะ1 2 3บ่แม่นมันทานเบิดซื่อๆบ่
เครื่องนี้บ่ออกบ่
พ่อกำนัน แม่นมันทานเบิดซื่อๆบ่ ฮัลโหล โอ้ดังแล้วดังแล้ว เอาอันนี้คือความคิดของหลวงตา ออกเยี่ยมแต่ละครั้งเนี่ยเพราะทำไมจึง ตั้งชื่ออย่างนี้นะคือเคยเสนอให้ฟัง ศูนย์ดูแลสุขภาพ สุขภาพแปลว่าภาวะแห่งความสุข สุขภาพนะ ภาพมาจากภาวะ เอามันคือดังอยู่ล่ะ
มันออกอันนี้มันออกน้ำมุกหน่อยครับ อันนี้มัน
ฮัลโหล1 2 3เนี่ยมันบ่ดังได้ล่ะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0 9 8 7 6 5 4 3 2 1มันเป็นนี่อย่าง ผู้ใดไปเคาะมัน มันเป็นเทวดาเคาะบ่ เอา <laughs> เนาะ อันนี้คือหลวงตาปรารภให้ฟัง เวลาที่ตั้งศูนย์เนี่ยเรียกว่าสุขภาวะ ศูนย์ดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุคือ60 ปีขึ้นไป และมีผู้มีภาวะพึ่งพิงต่ำกว่านั้นลงมาแต่ป่วย ทำไมจึงเอาจิตตเกษมใส่ เพราะว่าการไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไปดูแลร่างกายอย่างเดียว เราดูแลจิตใจด้วย แม่นบ่ท่านนายก เป็นไดพ่อใหญ่จังสั้นจังซี่ก็เว้าธรรมะอีหยังปันฟัง คนเคยฟังธรรมะแล้วโอ้ยจะมันดีอกดีใจอีหลียังว่าไปเยี่ยมไหม ประโยชน์สูงอีหลี เอาต่างไปผูกแขนในเทือละร้อยหลังเทือก็ซื้อผลไม้ไปฝาก แล้วก็เว้าธรรมะอย่างสนทนาธรรมปันฟัง ญาติโยมเขาก็ปลื้มอกปลื้มใจดีอกดีใจ เพราะฉะนั้น เมื่อทางอบต.เฮามีจิตใจกว้างขวาง ว่าสันเถาะจังสินะอยากจะดูแลญาติพี่น้องทั้งตำบล หลวงตาก็เลยสาธุ เห็นไหม จิตตเกษมเนี่ยหมายความว่าดูแลทั้ง กายและใจ ตำบลหนองแก้ว เพื่อเรา จะได้ดูแลญาติพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เจ็บผู้ป่วยด้วยกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือความ หลวงตาตั้งใจไว้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรพอเรื่องนี้เกิดขึ้นมาว่าตั้งศูนย์ <laughs> หลวงตาก็เลยปรึกษาสงฆ์สงฆ์ก็สาธุด้วยกันทั้งหมดวัดเลย แม่ชีแม่พราหมณ์ก็ดีอกดีใจดูดิ ตั้ง20 กว่าคนเลยแม่ชี นี่เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ก็แล้วความ ในจิตในใจอะไรปรารภให้คณะกรรมการทุกฝ่ายได้รู้ได้ทราบ ว่าถ้ามันเป็นไปอย่างนี้หลวงตาสาธุโมทนาจริงๆอยากให้เป็นอย่างนี้มานานแล้ว แต่ยังไม่มีอันนี้ทุกเพิ่งเกิดขึ้นถามจันติวสมนิด ศูนย์อย่างนี้มีกี่แห่งทั่วประเทศไทยเรา
ขณะนี้ยังไม่มีเลยค่ะ
ฮะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลย
ไม่น่าล่ะท่านพ่อกำนัน <laughs> นอประธานจะบอกว่าแห่งแรกของประเทศไทยเรา เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ ขอสรุปฟังอีกสั้นๆว่าหลวงตาจะตั้งไว้ ในศูนย์นั้น1 ล้านบาท แต่ญาติโยมก็คนนั้นโมทนาคนนี้โมทนาเพื่อพระสงฆ์เจ็บป่วยอะไรต่างๆหลวงตาก็จะเอาเข้า เอาไว้เผื่อจำเป็นจะได้ดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภวันนี้ก็ คิดว่าพอสมควรแก่โอกาสเนาะจึงขออนุโมทนาทุกๆฝ่ายเด้อ เอาพ่อกำนัน